วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอ เล่น ตัวแมวเหมียวล่ารางวัลตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นตัวแมวเหมียวล่ารางวัลตัวนี้นะครับ สามารถกดใต้ล่างคลิปของผมได้เลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญในแอป Rat Kingdom ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถกดใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับถอนขั้นต่ำนะครับ ก็จะเป็นที่ สิบ บาทนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ลองลองถอนดูเลยนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาลองถอนแอปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาถอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญสำหรับแอปนี้ก่อนนะครับ ให้ได้เยอะนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการ โยงนะครับ พวก พืชที่มันเหมือนกันนะครับ พวกพืชทานตะวันนะครับ ก็อยู่กับทานตะวันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็จะมีรูป ตัวนี้มานะครับ ก็จะเป็นการหาเหรียญนะครับ แล้วก็จะได้รับตัวเหรียญมานะครับเจ็ดร้อยหกสิบหกเหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูโฆษณานะครับ ถึงจะได้รับตัวนี้มานะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ
You can also earn gift
โฆษณาของแอปนี้นะครับ ก็จะใช้เวลานานนะครับ แล้วก็โฆษณาแถมเยอะอีกด้วยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินะครับ ประมาณนี้นะครับ
you invite, the more coins you earn.
รอก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถกดกาบาทออกได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้รับเหรียญมานะครับ เจ็ดร้อยหกสิบหก เหรียญนะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ ก็จะมีพวกการเช็คอินนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินเพื่อรับเหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถกด เช็คอินได้เลยนะครับ แต่ว่า เพื่อนๆต้องดูโฆษณานะครับ สามครั้งนะครับ เพื่อจะสามารถเช็คอินวันแรกได้นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ เหรียญสามารถนะครับนำไปซื้อนะครับนำไปซื้อพวก พืชนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกการปลดล็อกและอัปเกรดนะครับ ให้เพื่อนรอนะครับ ก็จะเด้งเข้าโฆษณาประมาณนี้นะครับ เราประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินะครับ เหรียญสามารถเพื่อนๆต้อง เหรียญสามารถนำไปซื้อตัวพืชได้นะครับ
Some videos.
In your spare time.
สามารถนำไปซื้อพืชได้นะครับ ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ที่เพื่อนๆเยอะๆนะครับเลเวลพืชเยอะๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อพืชได้เยอะนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปง่ายๆนะครับ ก็กดซื้อได้เลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเล่นได้ทุกคนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่นานมากนะครับ ก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็วงล้อตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ วงล้อ ตรงนี้ก็จะเป็นวงล้อนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถหมุนตัวนี้ได้นะครับ ประมาณ
Lucky Box to win real money.
สามสิบวินะครับ ก็จะเป็นโฆษณาตัวเดิมเรื่อยๆเลยนะครับ
Rewards whenever you enter the lucky box.
ก็จะ เป็นการหมุนวงล้อนะครับ
You can also earn gift cards by watching some videos in your spare time.
แล้วก็ ที่ผมเคยได้นะครับ ได้ไม่ถึง ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญด้วยซ้ำนะครับ ได้ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ไม่ใช่นะ หกร้อย เหรียญประมาณนี้นะครับ ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ
Cast.
ให้เพื่อนรอก่อนแป๊บนึงนะครับ
Friends you invite, the more coins you earn.
โฆษณาใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ถอนสูงสุดนะครับของแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เท่ากับนะครับ สองพัน บาทนะครับ ได้มานะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ หรือว่า หนึ่งพัน แต่ผมจะเรียกเป็นคูปองแล้วกันนะครับ ได้รับมา หนึ่งพัน คูปองนะครับ แล้วก็การชวนเพื่อนก็จะมีเหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงชวนเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งที่ หนึ่งที่นะครับ แล้วก็การชวนเพื่อนนะครับ หนึ่งคนนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ หนึ่งแสนเหรียญนะครับ แล้วก็อันแรกนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนที่คุณดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันผ่านลิงก์นะครับ ก็จะได้รับไปทันทีนะครับ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ภารกิจที่สองก็จะเป็นเพื่อนดูโฆษณานะครับ สิบ วิดีโอได้รับ สองพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ภารกิจที่สามก็จะเป็นคุณสามารถนะครับได้รับนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรางวัลรายวันของเพื่อนคุณนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการได้รับตัวคูปองตัวนี้มานะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนนะครับ ใส่รหัสเชิญนะครับ กลางหน้าจอของผมหายด้วยละกันนะครับ เพื่อนก็จะได้รับไปทันทีเลยนะครับ สามหมื่น เหรียญนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ สามหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ไปตามที่การถอนเลยนะครับ การถอนนะครับ ก็จะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะได้มากับการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการถอนของแอปนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ถอนลองดูเลยนะครับ ว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ คลิปหน้าจะมาสอนเพื่อนถอนเงินในแอปนี้นะครับจำนวน สิบ บาทนะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดของแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ สองพัน บาทนะครับ สิบ บาทนะครับ ใช้เหรียญ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าเกมมาตอนแรกๆนะครับ เขาก็จะให้รับเหรียญเรามาฟรีนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยี่สิบ บาทนะครับ ใช้เหรียญนะครับ ห้าแสน เหรียญนะครับ ห้าสิบ บาทใช้เหรียญ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ